สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ จะพาเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกกันค่ะ
ไป
ไปไหนกันคะเด็กๆ
ไปห้องบอลค่ะ
ไปเล่นบ้านบอล
บ้านบอลไม่ห้อง
เออห้องบอลอะไรล่ะเออพี่แกมพูดไม่ถูกเลยเหรอคะเออเนาะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะกี่วันแล้วเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ เล่าทุกคนไปคลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่าแม่ เอ่อเริ่มไปทำงานใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคน ไปทำงานได้มาหนึ่งเดือนแล้ว ทุกอย่างก็กำลังเริ่มจะเข้าที่เข้าทางค่ะ ก็ทำงานอะไรใช่ไหมคะก็ก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นร้านซูชิเนาะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายช่วงทำงานค่ะ เพราะว่าให้เกียรติสถานที่เขานิดนึง แล้วก็เรายังใหม่อยู่ด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปตอนทำงานค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ตื่นเช้า ก็ไปทำงานแต่เช้ากลับมาก็บ่ายรับนักเรียนนู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะทุกคน นี้จะพาเด็กๆไป ออกกำลังกายกันนิดนึงค่ะ อากาศยังไม่ยังไม่อ่ายังไม่ร้อนค่ะยังแต่ว่าเริ่มเริ่มอุ่นแล้วค่ะ ตอนเช้าก็จะเย็นๆหน่อย ตกบ่ายมาก็อุ่นๆ วันนี้มีแดดด้วยค่ะทุกคนดู นี่ค่ะ วันนี้มีแดดแต่เช้าเลยตอนนี้เก้าโมงห้าสิบแล้วค่ะทุกคนจะสิบโมงแล้ว เราทำนัดเอาไว้ไม่ใช่ทำนัดจองคิวเขาซื้อซื้อบัตรนะคะเรา ซื้อบัตร พาเด็กๆเข้าไปซื้อตั๋วเนาะสิบโมงถึงบ่ายสอง vierzehn Uhr oder
Bis vierzehn Uhr.
ja อ่าสิบโมงถึงบ่ายสองค่ะ ก็จะไปเป็นช่วงสายๆ กินข้าวเช้าเสร็จแต่งตัวเด็กๆก็พากันออกมาค่ะ ไปเล่น กินข้าวเที่ยงแล้วก็จะได้กลับบ้านกันค่ะ <laughs> แม่ก็มาทำงานบ้านต่อที่บ้านค่ะทุกคน อุ้ยแดดส่องแว่นตาหาย หาแว่นตาไม่เจอค่ะ ไม่รู้ป๊าป๊าเก็บไว้ไหน Ist my Sonnenbrille war schon weg Habe nicht gefunden, oder?
Die muss irgendwo sein.
ป๊าป๊าบอกว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ว่าป๊าป๊ายังหาไม่เจอ
Mach doch das Spiegel auf.
เฮีย ใช่แม่เปิดที่บังแดดแล้วก็เปิดกระจกทำไมหนูจะส่องกระจกแล้วคะโอ้ยดูคนนั้นส่องกระจก โอ้เห็นไหมมองเห็นไหม ปิดละปิดละ ตรงนี้ไม่มีแดดแดดมันส่องมาจากด้านนี้ค่ะ
Spiegel.
พอแล้วค่ะ
น้องหมายถึงมีอีกอันหนึ่งค่ะ
โอ้โชโชใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน เลี้ยวไปข้างหน้าตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไปนี่ก็ถึงแล้วใช่ไหมคะ อายอะ ขับรถมาประมาณ ห้าห้านาทีไม่ถึงสิ หกนาทีแล้วค่ะหกเจ็ดแต่ประมาณแปดชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะเนี่ยก็เลี้ยวไปตรงนี้ก็ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ใช่ไหมอุ้ยจะถึงแล้ว ติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะคะ ติดไฟแดงแล้วก็จะถึงแล้วใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งค่ะ ถึงแล้วไปกันค่ะนี่ค่ะ
ไปกันค่ะ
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 ถึงแล้วค่ะนี่ เลี้ยวไปนิดนึง โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะขับรถมาแป๊บเดียว ไม่ถึงสิบนาที ก็ถึงแล้ว
Schorsch ist ein Baum.
ข้างในน่าจะเสียงดังค่ะ ถ้าถ่ายคลิปก็อาจจะไม่มีเสียงนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ถ้าเกิดแม่ถ่ายคลิปข้างในแม่จะปิดเสียง
Schorschbau. Schorschbau.
<laughs> เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีเสียงเพลงแล้วก็เสียงเด็กๆเจี๊ยวจ้าวกันเยอะมากแน่ๆค่ะไม่ได้มานานแล้วค่ะตรงนี้เนาะแก้มเนาะ เราไม่ได้มากัน
Mama.
นานมากแล้วเนาะตั้ง
Mama.
เป็นปีสองปีตั้งแต่มีโควิดก็ไม่ได้พามาเลยค่ะ
Mal den Kamera da
ตอนนี้ก็เลย จะพาไป
หนูมาที่นี่แค่สองครั้งค่ะ
oben den Kakasee.
ใช่
มากับแม่จ๋ากับป๊าป๊าแล้วก็ฟรานซิสกาแล้วก็
Mama.
อ่าฮะ
แล้วก็
เป็น
กับครูค่ะ
ที่เด็กเล่นค่ะเล็กๆข้างในถึงแล้ว
นี่ค่ะฟันพา ตาฟันพา
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนค่ะ ถึงแล้ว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 
Toben, Klettern,
เยอะ
Hüpfen, Spielen.
เยอะเยอะ จอดรถตรงไหนอะ ฮะ เยอะอ่า
ถึงเลี้ยว
ถึงเลี้ยวถึงเลี้ยวไปลงรถกัน ลงรถกัน เตรียมสัมภาระเด็กๆค่ะทุกคน เนี่ยไปกันค่ะแล้ว เอา เนี่ยกำลังรอคิวเข้าไปข้างในค่ะ ฮะข้างในอุ่นนะข้างนอกอากาศเย็นค่ะสามองศาสี่องศาค่ะ เข้ามาข้างในก็อุ่นๆคนนี้คะ เฮ้ยคนนี้ก็จะมาเที่ยวเหรอคะ ฮะ ไปรอคิว
So, und dann ab mit dir.
เดี๋ยวเปลี่ยนถุงเท้าค่ะจะได้ไม่ลื่นเนาะจะไปแล้วนั่น
Los.
เปลี่ยนถุงเท้าแล้วเหรอ คะ
Ja, warte, ich muss wieder die Maske anziehen, aber du darfst ohne Maske.
<laughs> เอาเก็บรองเท้าไว้ตรงนี้นี่เก็บรองเท้าไว้ตรงนี้ เออโอเคเก่งมากค่ะ ไปแล้ว
Hahaha.
ชูยายเหรอ
Ich muss auch meine Schuhe ausziehen.
ต้องถอดรองเท้า
<laughs>
<laughs> เอ้ยกลับมาแล้วเหรอคะ
So hungrig.
กูหิวเหรอลูกหิวอะไร
Warte mal, lass mich mal los, ha?
ฮะน้องบอกว่าน้องหิว
หนูก็หิวค่ะ หนูก็เลยมา
หนูก็หิวหิวอะไร ลูก
Mama, ich will mit dir spielen jetzt.
จะไปเล่นกับแม่โอ้ย
Ja.
ไม่เดี๋ยวไปด้วย
แม่ เมื่อยจังเลยฮะ
ผู้ใหญ่บางคนก็ไปค่ะ
แล้วคะเซรีนะ
Die Mama geht gleich mal mit dir. Ha?
อ๋อ
Mit dir. Ich will mit dir.
Ja, ich gehe dann auch gleich nochmal mit. Ich brauche jetzt ganz kurze Pause und dann mal gehe ich nochmal.
อ่ะพักแป๊บหนึ่ง ก่อนพักแป๊บหนึ่ง ก่อน
Aber du kannst mal mit mit da? Eine Runde. Ja?
อ้าวไปแล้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 ววู้
ไม่ ไม่สูงเลยค่ะ
แล้วคะ
แม่จ๋ามาสิคะ
ไป
ป๊าบ้าก็เคยเออ
แล้วอย่างนี้ล่ะแล้วอันนี้ล่ะ
ถ้าอยากไปเอ็มถ้าอยากไป
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้มาเซรีน่ามาปีนอันนี้
โอเค หนูขึ้นด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นก่อนมา
มา
เซรีน่าขึ้นมา
Das geht nicht. Wenn man oben ist, hat man verloren.
ฮะ
Aber wenn man oben ist, hat man verloren.
มา
Dann habe ich gewonnen.
มา
Ich
ตรงนั้น ตรงนี้ถ้านอนตรง
มีคนมาพักเหนื่อยแล้วค่ะจะเอาเงินไปหยอดเหรียญอะไรไม่รู้
Mit mir?
หยอดเครื่องเล่น
ค่ะ เอาไว้ขับรถค่ะ
ขับรถเออเขาหยอดกี่บาท
หนึ่งยูโรค่ะเนี่ยนี่ดีดัน
Wohin?
Zum Autofahren.
Okay.
Bitte mit dir
Mhm.
<laughs> ไปคนเดียวพี่แกไม่น้องไม่ไปด้วย
<laughs>
Nummer zweiunddreißig.
Du hast ja einen Burger.
ไปแล้วเสร็จแล้วไป ช่วยป้าถือมานะ อยากไปช่วยถือ <laughs> ไปแล้ว
มายองเนสจะหล่นค่ะ
ถือดีๆ อู้ยคนนี้มาแล้วเว้ย
Ich will auch was von den Chicken Nuggets. หนูลองชิมด้วยได้ไหมคะ ยา
Mama, wir beide sind grün.